เอาละครับผมกับสวัสดีครับวันนี้ก็ผมเข้ามากับเจ้าฮอนเกมนะฮะวันนี้จะอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Amanda the Adventurer นะฮะซึ่งเป็นเกมที่อยู่ใน อี จี โอ เช่นเคยเนาะ โอ้ ซึ่งจริงๆเกมนี้เนี่ยมันออกมาได้สักพักหนึ่งนะแต่ผมมีโอกาสได้มาเล่นนั่นเองซึ่งเป็นเกมที่เกี่ยวกับเด็กสาวที่มีชื่อว่า Amanda ฮะถ้าเอาง่ายๆนะดอลล่าไอ้เหี้ยโคตรเหมือนน่ะเออซึ่ง อืมมันเป็นเกมแนว horror นะเพราะงั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะต้องเป็นเกมมันเล่นได้ยังไงอ่ะภาพมันน่ารักนะแต่ว่ามันคือแท็ก horror แล้วแบบคือหน้าปกมึงต้องรู้แล้วว่ามันเป็นแนว horror มึงดูดิแล้วก็มีสาม episode ด้วยกันนะฮะแต่ตอนนี้เพิ่งปล่อยมาแค่ episode แรกเนาะป่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า Amanda the Adventurer เนี่ยมันจะเป็นยังไง เล่นไปเลยใส่เทปอันแรกเข้าไป อี พี หนึ่ง โอ้ <laughs> Amanda ไม่ใช่เดินละไม่ใช่ดอลลาร์ได้เป็นโอ้
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
โอ้
And I love apples. Do you like apples?
What the fuck ปากมันคือ <laughs> กูเจ็ดปากอันนี้คือเมื่อกี้ไอ้พนักมันถามว่านายชอบแอปเปิลหรือเปล่าเหรอฮะว่าไง ต้องตอบว่า no หรือเปล่า
I'm allergic to apples.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
เออถ้าไม่ ชอบแอปเปิล อ่ะไม่เป็นไรนะ
We don't even know where the store is.
<laughs>
Do you know where the store is?
เออ โอเคเมื่อกี้มันพูดว่าเออร้านค้าอยู่ไหนเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนไอ้เชี่ยแม่งดอลลาร์จริงด้วยอ่ะ แล้วอันไหนคือร้านค้าวะเนี่ย ร้านค้าอันนี้ปะ
Yeah, that's right. Let's go.
เอาได้ ไง จริงด้วย
We're at the store.
It sure looks crowded.
ไปกันเลยดีกว่า
Bah.
What the fuck
And look, there are apples. Can you see apples?
นี่ไงแอปเปิล นายเห็นแอปเปิลหรือเปล่าอ่ะ อ่าฮะ อืมถ้ากูตอบว่าไม่เนี่ยมันจะกวนตีนไปว่าเอาเย็นแล้วกัน อ่าต้องตอบว่าไงวะเนี่ย of corn เหรอ ฮะ ถั่ว เย่เย่อ่าอ่าเอ๊ะนี่ไงตรงนั้น
Say apple.
ใช่แอปเปิลอยู่ตรงนั้นกูรู้กูต้องตอบยังไงวะเนี่ย อ่ะฮะ R E F
Apple.
Apple
Good job! Now we can make apple pie.
กูจับ เราทำแอปเปิลพายได้แล้วแหละตอนนี้ว่าต่อ อ้าว อะไร อ๋อไม่ใช่ว่ะ ผมนึกว่ามันเป็นแบบมันตั้งเตรียมไว้เตะอะสาม episode แต่ว่ามันเล่นแค่ episode หนึ่งก่อนไม่ใช่แฮะ อ๋อ แม่มึง episode หนึ่งจบไปแล้ว ไอหาเกมหาแล้ววะเนี่ยนึกกูจะไม่ซื้อมาเล่นถ้ามันสั้นขนาดเนี้ย
Oh, you. We don't have much time. Whatever you do.
แล้วไม่เวลามากกันนะ
Hi, everyone.
What the fuck
I'm Amanda.
And I'm Wooly.
สวัสดีฉันอแมนด้านะฉันละ วูลี่
Today, we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
เราจะไปหาเนื้อให้แกมมานะ
Can you tell us where the butcher is?
แต่ว่าอ่านไม่รู้เรื่องว่ะนายรู้หรือเปล่าว่าร้านขายเนื้ออยู่ไหนอ่ะนี่ไง จะไปได้ไอศครีมได้ไหม
Can you tell us where the butcher is?
<laughs> ไม่ได้ อ่ะ
There it is.
นั่น ไง
Let's go.
ร้านขายเนื้อ
Hello, meat man.
What the fuck Oh my เออ
Can you tell the meat man what we need?
คุณช่วยบอกได้หรือเปล่าว่าเราต้องการอะไรเนี่ยอืม เมื่อกี้ไอ้แกะมันมันดูไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ มัน โอ้โห ผมว่าไอ้แกะมันน่าจะ ผมต้องการ shit อยากได้ขี้ครับ
Can you tell the meat man what we need?
<laughs> ดูดิ ไอ้แกะมันแบบอ่ะยายายเพื่อนยายาผมต้องการอ่ะเหมียวอ่ะมีเหมียวไม่เหมียว
Tell him what we need.
ช่วยบอกได้ว่าเขาต้องการอะไร เออผมต้องการ เออโอ้โคล่าโคล่าเอ้ยไม่เอ้า
That's right.
มันพิมพ์ผมเองเลยผมผมพิมพ์ว่าโคล่าผมไม่ได้พิมพ์ว่ามีดนะ เชี่ย ดูหน้าตัวเรา ดูหน้ามัน เฮ้ย เออ อะไรมึง แตกกูใบแกะกูแตก อ๋อ <coughs> อย่า <coughs> กูไอแล้วเนี่ย อย่าทำร้ายเพื่อนกันเลยนะหนูนะ เชี่ยเมื่อกี้แบบอยากเอาอ่ะ เฮ้ย
It's dark out. Let's go home.
นี่มันมืดแล้วนะกลับบ้านกันดีกว่า แล้วเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Home!
ไปที่บ้าน ไม่
Point to the house.
เข้าไปในบ้าน อ่า แม่งลบ ลบสถานเรื่องเลยเหรอ <coughs> โอเค ก็ได้
Knock on the door.
เคาะประตูสิ ไม่
I want to go inside.
โอ้โอ้มาไม่ไม่เคาะเว้ย
Let me in.
ให้เข้าไปเดี๋ยวนี้ โอ้ my god โบ อีดอกอแมนด้า สวัสดีครับ โอ้ อะไรอะ What โอ้ย ออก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 เฮียอะไรวะเนี่ยพีโรบอกอะ What อะไรคือตอนท้ายวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะตอนท้ายคือเฮียอะไรอะ กูคิดได้อย่างเดียวคือแม่งคือผีอะไรสักอย่างที่คุณปั้นขึ้นมาใน Roblox แล้วแม่งแบบเป็นเกมกากๆอะ What โอเคแต่เมื่อกี้ผมไปเจอมาอืมใน chapter ที่สองเนี่ย episode ที่สองเนี่ยตอนที่เราไปซื้อเนื้อเนี่ยถ้าเราเขียนคำว่า lamb สามครั้งเนี่ยมันจะไปต่อ episode ใหม่ได้เว้ย อืมเพราะงั้นเรามาลองดูกันดีกว่า
Hi, I'm Amanda.
กูข้ามไปเลยกันไอ้เหี้ย
And I'm Wooly.
<laughs> เสียเวลา
And I love apps. I'm Amanda.
โอเคมาเรามาถึง chapter สองกันแล้วฮะ เราต้องเขียน คำว่า lamb ตรงนี้นะ
Today, we're going to get meat for Grandma. There it is.
เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว grandpa เนี่ยจะเป็นแบบประมาณว่าเวอร์ชัน
Let's go. Hello, Meat Man.
ไอ้เชี่ยอะไรว่าวีแกนป่ะเออ กินเนื้อไม่ได้ฮะเราเราเราจะต้องเขียนคำว่า lamb แทน ซึ่ง
Can you tell the Meat Man what we need?
มันน่าจะเป็น อ่าป่ะ พิมพ์ไปสามรอบเลยฮะ
Tell him what we need.
ซึ่งเข้าท้ายมันก็จะเปลี่ยนคำว่ามีให้เราอยู่ดีนั่นแหละแต่เราก็ต้องพิมพ์ไปเหมือนเดิม อ่ะ
That's right.
อืมแล้วก็สับเนื้อต่อไปไป เงี้ย เงี้ย นี่ กูเลยอย่างเกลียดเลยนี่แล้วคราวนี้มันจะมีเทปใหม่เข้ามาฮะ เป็นเทปลับ เพราะงั้นเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเทปลับเนี่ยมันเป็นยังไง
You're right. The treasure map said the woods. Let's go.
Holy shit
I think we're close to the treasure now. Aren't you excited, Wooly?
อ๋อไอ้นี่ไปหามาหาไอ้นี่เหรอ สมบัติ
I said, aren't you excited?
Huh? Oh, yeah,
ไอ้แก่แม่งดูไม่ค่อยแบบดีแล้วอะ
right. Um, yeah, but we still don't know where the treasure is, uh,
เออแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าสมบัติอยู่ไหนอะจริงเนาะ
buried.
Our friend the G P S said that X marks the spot. Can you see where the X is?
เออมีเพื่อนของเราบอกว่า X เนี่ยมันน่าจะเป็นขุมสมบัตินะถ้าได้เห็นหรือเปล่า X อยู่ไหนอะ นี่ไง
There it is. Treasure awaits.
นี่ไง
Looks like the spot.
But how are we supposed to get at it under all the dirt?
Oh my god
Bah.
Luckily, I brought some tools to help us with our adventure. I brought a crowbar, a rope, and a shovel. We already used the crowbar for the door. We used the rope for...
เฮ้ย
And now we only have the shovel. What tool should we use to dig up the treasure?
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเปล่าวะแม่งแบบโอ้โหไอ้ rope นี่มันไม่ใช่ <laughs> มึงผูกเงื่อนมาให้พร้อมเลยนะ rope เนี่ย อ่ะ shovel โอ้โห
The shovel. You're right.
มึง
Now we can dig this up before someone
มึงผูกเงื่อนมาเรียบร้อยเลย
Okay, that's enough. Bah.
พอกันที อีดอกทอง
No, I, I can't let you do this anymore. I don't care what you do to me.
อ่ะ ถ้าไม่สนใจแล้วว่าจะทำอะไรกับฉัน ไปแล้ว อ้าว
You, take the tape out now and destroy them. Burn them.
แกเอาเชือกไปแบบนี้แล้วก็พังมันซะแล้วก็เผามัน
Whatever. Just get rid of these other tapes. Do you hear me?
ได้ยินใช่ไหม
You can't let anyone
มันจะปล่อยให้ ใคร
else watch these.
เล่น เทปนี้ไม่ได้แล้วนะ
Let anyone Ah.
ขอบคุณมากเจ้าแกะ เดี๋ยวกูทำตามนะ Holy shit อันนี้คือเราใช่ไหมเนี่ยที่เอาเทปไปเผาแหละอะไร มึงหลอนอะไรเนี่ย <laughs> มึงหลอนอะไรเพื่อนโอ้หายใจหอบหืดฮะ creepypasta หรือไงวะเนี่ยโอเคแล้วไงต่อ อ๋อเนี่ยมึงจะโอ้ <laughs> มึงจะก่อไฟขนาดนี้มึงก็เผา มึงก็เป็น โอ้โห เพื่อกูยอมใจมึงเร็ว มึงจะตั้งแคมป์ปิกนิกปะเนี่ยดูสภาพมึงก่อไฟดิ น้ำมันไหมน้ำมันราดแล้วก็จุดเลยทีเดียวจบๆ โอ้โห เพื่อนเอ้ย อ้าว โดนแล้วไงมึง อะไรแล้วกูกูต้องพิมพ์อะไรวะเนี่ย What the hell bro ผมต้องพิมพ์อะไรอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ Burn it เหรอ burn เขียนไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้กิจเกียรติหนึ่ง เดี๋ยวนะ burn บีอาแล้วอันนั้นอันนั้นมัน brain ชิบหายเชี่ยนี่กูลืมจริงๆเลยว่ะเอาแล้วไฟล์อ่ะไฟล์ S ผมว่าพิมพ์อะไรไปมันคงจะคงจะไม่มีไอ้นี่หรอก แต่มันอาจจะมีนะ แต่ว่าผมไม่รู้สิ ไม่ได้กูพิมพ์อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันจะให้ มันจะให้เราพิมพ์คำว่า watch เว้ย ก็คือดู แต่ว่าคือเราต้องห้ามดูแล้วห้ามต้องห้ามสนใจมัน แล้วก็ต้องรีบ ไม่ มึงไม่หยิบโยนลงไปว่ามึงถือไปทำไมอ่ะ อันนั้นเมื่อกี้มันมันบังคับพิมพ์นะฮะ อ่าแล้วมันก็สุดท้ายมันก็ปิด แล้วก็หันหลังกลับไป อ่ะเก็บเทปอีก เอ้า X real เลยอะแล้วไฟมึงโคตรกากเลยเพื่อนเดี๋ยวมึงไปหาซื้อไฟมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห
Hello? Yeah, hey. Um, yeah, no, I found it. Yeah, I found the place. It was just, uh, it was just off the highway.
อ่ะฮะ
Yeah, not too far. I, it wasn't that hard.
อ๋อ มันเหมือนจะว่าจะเอาเทปไปไว้ที่ไหนสัก
Um,
แห่งหรือเปล่าเนี่ยอันนี้กำลังขับรถอยู่ฮะ
yeah, no, they're all, hold on, what?
Was I, was I followed? N- no, I, no, I don't think so. Who'd, who'd be following me? No, nobody, nobody was there. It was just me. Um, yeah, no, the, the tapes are all destroyed too.
อ่าฮะ
They're, they're gone. Every single one.
อืม
Yeah, no, no problem. Um, listen, I, it, it, it's getting late. I, uh, I really need to get home. Uh, I got work tomorrow.
อืม
So I'll, uh, I'll call you when I get back home, okay? Cool. Okay. Have a good night. I'll, uh, talk to you soon. Yeah, bye.
อ่า โคตรโลกเลยอะเฉยเลย เผาได้ไหม ออกไปกลับบ้าน กลับบ้าน ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นต่อแล้ว อะไรอะอ้าวเล่นก็เล่นเนาะเขาบอกว่าห้ามเล่นแท้ๆมึงจะเล่นต่อนะเพื่อนนะกูยอมใจมึงเลยว่ะมึงไม่เชื่อไอ้แกะใช่ไหมมึงคิดว่าเป็นเรื่องปกติแล้วสุดท้ายก็มาต่อเดิมเห รอ
It's dark out. Let's go home.
อืม
Home!
ไม่เอาอ่ะ
Point to the house.
เอ้ย
Knock on the door.
เว้ยจบเหมือนเดิมว่ะ ผมว่าผมผิดอะไรสักอย่างไปแน่เลยอะอืม เฮ้ย อ๋อกูลืมเปลี่ยนภาษาใช่กูว่าตกใจหรือว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า ผีโรบอกเหมือนเดิม จบเหมือนเดิมเลย What? โอเคฮะ เอาเป็นว่าถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับวันนี้กับเกมของ Amanda the Adventurer นะก็คือแม่งดอลล่านั่นแหละเออ ซึ่งเอาจริงๆนะ เกมมึงแบบกูไม่รู้เรื่องหาอะไรเลย <laughs> เออ เป็นเกมแบบ Dora Explosion นะแม่งระเบิดตู้มไปเลยอ่ะ อืม ก็อ่ะถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นเพลินดีเหมือนกัน ถึงผมจะสุดท้ายแล้วกูไม่รู้เนื้อหาแก่นสารอะไรของเกมหรือว่าเนื้อหาของมันก็เถอะ เออ กูพูดวนอีกแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูหรือลองไปไขปริศนาเพิ่มเติมดูเนี่ยก็ Link ใต้คลิปเลยฮะ ไอสัตว์ไปแล้ว bye bye โอ้หนูมันด้า
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.